ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเดียร์ ทิรา นักพากย์เสียงที่เสียงไม่เสถียรนะคะ
13 วันลองรักอัลฟ่า ตอนที่ 10 เอาแต่ใจ ผ่านไป1 สัปดาห์ คุณหมินครับ นายท่านอยากให้คุณจัดการเรื่องหาคนมาช่วยเพิ่มหุ้นให้กับบริษัทครับ คนสนิทเอ่ยบอกเจ้านายอย่างหวังหมินที่กำลังนั่งดื่มไวน์อยู่บนเก้าอี้ทำงานตัวโปรด เซียวลี่อินเป็นโอเมก้า คนนี้เป็นคนรวยที่สุดในบรรดาพวกโอเมก้าด้วยกันแล้วนะ ร่างหนาที่นั่งมองวิวตรงระเบียงกระจกเอ่ยพลางหมุนเก้าอี้มาหาลูกน้อง สิ่งที่เขาพูดออกมา มันไม่ได้ทำให้ลูกน้องเข้าใจเท่าไหร่นัก เพราะว่ากำลังพูดเรื่องหุ้นของบริษัท แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับคนที่เจ้านายพูดชื่อมา เซียวลี่อิน คนสนิทพูดทวนชื่อที่เจ้านายเอ่ยมา เขากำลังนึกว่าใครคือเซียวลี่อิน ก่อนจะนึกได้และเอ่ยอีกครั้ง อ๋อ คนที่วิ่งมาฮีทในห้องของคุณหมินใช่ไหมครับ คำตอบที่ได้คือสายตาไม่ชอบใจที่กำลังจ้องมองมาทางเขา ขอโทษครับนาย เขาเอ่ยพร้อมค้อมหัวลงเล็กน้อย ช่างเถอะ เดี๋ยวเรื่องนี้ฉันจะไปคุยกับคุณพ่อเอง ถ้าเขาถามอะไรนายห้ามพูดเด็ดขาด เข้าใจไหม หวังหมินดุใส่คนสนิททำให้อีกฝ่ายหน้าเหวอพร้อมคิดว่าตัวเองดันพูดไปแล้ว แต่ก็ไม่กล้าบอกเจ้านายในตอนนี้ ไม่งั้นคงได้เจอดีแน่ๆ เงียบทำไม ฉันถามว่าเข้าใจไหม เข้าใจครับนาย หวังหมินสงสัยที่อีกฝ่ายดูมีพิรุธอะไรบางอย่าง แต่ก็ปล่อยผ่านเพราะมันไม่ได้สำคัญเท่าเรื่องของเซียวลี่อิน ฉันจะออกไปข้างนอก พูดจบก็หยิบเสื้อสูทตัวนอกมาสวมทับ เสื้อเชิ้ตสีขาวผ้าเนื้อดีที่ใส่อยู่ ทั้งตัวของเขาแบรนด์เนมทั้งนั้น จะไปไหนครับคุณหมิน อีก10 นาทีมีประชุมนะครับ คนสนิทบอกพร้อมยกมือมาดูนาฬิการาคาแพงที่ใส่อยู่ตรงข้อมือ แม้จะเป็นแค่ลูกน้อง แต่กลุ่มอัลฟาก็รวยกันทั้งนั้น และแม้ว่าครอบครัวของลูกน้องคนนี้จะอยู่ลำดับที่50ก็ตาม แต่ก็เทียบกับอันดับหนึ่งอย่างหวังหมินไม่ได้ เลื่อนออกไปให้หมด ฉันมีธุระด่วน ด่วนขนาดไหนครับถึงได้เลื่อนการประชุมหุ้นแบบนี้ นายไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกนะ ถ้าฉันกลับมา รับรองว่าตำแหน่งสูงสุดของเมืองคิวยังคงเป็นฉันอยู่ ผมว่าไม่เป็นความคิดที่ดีเลยนะครับ ตอนนี้ทางหลิวหยางหุ้นขึ้นสูงมาก หยุด หวังหมินออกคำสั่งพร้อมชี้หน้า ฉันบอกว่าจัดการได้ก็คือได้ รออยู่นิ่งๆ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ฉันจะกลับมาเคลียร์เอง ครับนาย หวังหมินเดินออกจากห้องทำงาน ทิ้งให้ลูกน้องคนสนิทต้องเดือดร้อนใจและรอเขาต่อไป เมืองแอล หวังหมิ่นเดินทางมาจนถึงเมืองแอล เขาจอดรถที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ก่อนจะลงจากรถและเดินมากดออดหน้าบ้านหลังนั้น ไม่นานก็มีคนเดินออกมาจากบ้าน เป็นแม่ของเซียวลี่อินที่ออกมาดูว่าใครมากดออด คุณมาหาใครเหรอคะ เธอถามด้วยความสงสัย เพราะเธอไม่รู้จักอีกฝ่าย เซียวอินอยู่ข้างในหรือเปล่า ประโยคเช่นนั้นทำคนเป็นแม่ไม่เข้าใจอยู่นิดหน่อย ว่าลูกชายไปรู้จักกับอันฟ้าตนนี้ได้อย่างไร แถมอันฟ้าหนุ่มตนนี้ยังเรียกชื่อของลูกเธอด้วยความสนิทสนมอีก คุณมาหาอาอินงั้นเหรอ คุณเป็นใครคะ สามี เขาตอบสั้นๆ ด้วยหน้าตาที่เรียบเฉย หญิงวัยกลางคนถึงกับอึ้ง เป็นสามีของลูกชายเธออย่างนั้นเหรอ สรุปเสี่ยวอินอยู่ที่นี่ไหม หวังหมิงถามอีกครั้ง สายตาที่มองมามีแววของความดุดันอยู่ใช่น้อย คุณบอกว่าเป็นสามีของอาอิน ลูกของฉันงั้นเหรอคะ ใช่ คือว่า อาอิน ประโยคหลัง เธอหันมาตะโกนเรียกชื่อของลูกชาย เพราะไม่รู้ว่าร่างสูงตรงหน้า พูดเรื่องจริงหรือเปล่า อาอิน เธอเอ่ยเรียกอีกครั้ง ก่อนจะมีเสียงของเซียวลี่อินตอบกลับมา ครับแม่ ออกมานี่หน่อย จบคำของแม่ไม่นาน ร่างบางก็เดินออกมาพร้อมกับคำถาม มีอะไรครับแม่ แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นมาก็เห็นหวังหมิ่นมองจ้องมาที่ตน คุณ เซียวลี่อินตกใจมาก ไม่คิดว่าร่างสูงจะมาที่บ้านของเขาแบบนี้ ผู้ชายคนนี้บอกว่าเป็นสามีลูก มันเรื่องจริงหรือเปล่า ผู้เป็นแม่ถามด้วยความสงสัยว่าลูกของเธอนั้นไปมีสามีตอนไหน แล้วมีอาการฮีตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมแม่อย่างเธอจึงไม่รู้อะไรเลย เซียวลี่อินไม่ได้ตอบคำถามของคนเป็นแม่ แต่ถามหวังหมิ่นกลับไปแทน คุณมาที่นี่ทำไมครับ มาหาเมีย คำตอบที่ได้ยินทำเอาใบหน้าสวยเห่อร้อนขึ้นมา ใบหูก็เริ่มขึ้นสีแดงระเรื่อ เขามีสีหน้าที่กังวล กลัวว่าแม่จะรู้เรื่อง13 วันนั้นเข้า อาอิน เขาเป็นใครกันลูก แม่ยังคงถามด้วยความร้อนใจ เป็นอันฟ้าครับ เรื่องนั้นแม่ดูออก แม่รู้ว่าเขาเป็นอันฟ้า แต่ที่แม่อยากรู้ ก็คือเขาเป็นอะไรกับลูก ช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมา ลูกของคุณหายหน้าไปเลยใช่ไหมครับ หวังหมิ่นถามแทรกขึ้นมา และเขาบอกคุณว่าอยู่กับเพื่อนหรือเปล่า ใช่ค่ะ แล้วยังไง ตอนนี้คนเป็นแม่เริ่มคิดแล้วว่า ช่วงที่ลูกหายไป คงจะไม่ใช่ว่าลูกไปอยู่กับอันฟ้าตนนี้หรอกนะ แต่มันก็ดันเป็นอย่างที่เธอคิด เมื่อได้ยินอีกประโยคที่ร่างสูงตรงหน้าเอ่ยบอก ครึ่งเดือนที่เสี่ยวอินหายไป เขาไปอยู่กับผม จบคำที่หวังหมินบอก คนเป็นแม่ก็ถึงกับตาค้าง พลางมองลูกชายที่ไม่เคยพูดเรื่องนี้ให้เธอฟังเลย แม่เซียวลี่อินอังอึ้งเขาไม่อยากให้แม่รู้เรื่องนี้เลย แต่ตอนนี้คงปิดไม่ได้แล้ว เป็นเพราะผู้ชายคนนี้ใช่ไหม ที่ทำให้ลูกซึมตลอดตั้งแต่กลับมา ช่วงที่ลูกเก็บตัวอยู่ในห้อง ไม่ยอมออกมากินข้าวก็เป็นเพราะผู้ชายคนนี้เหรอ แม่หยุดพูดได้แล้วครับ เซียลี่อินนึกอายกับสิ่งที่แม่กำลังพูด เพราะถ้าหวังหมินรู้ก็คงจะเดาได้ไม่ยากว่าร่างบางกำลังคิดอะไรอยู่ นายคิดถึงฉันงั้นเหรอ หวังหมินเอ่ยถาม เขามีรอยยิ้มเล็กๆผุดขึ้นมาบนใบหน้า ผมเปล่าครับ ผมจะไปคิดถึงคุณทำไมกัน เซียวลี่อินหน้าแดงในขณะพูด แต่ฉันคิดถึงนาย ประโยคนี้ทำเอาร่างบางนิ่งไป เขาไม่แน่ใจว่าที่ได้ยินมานั้นมันจริงใช่ไหม เขาไม่ได้หูฝาดไปใช่หรือเปล่า อาอิน เรื่องนี้แม่ว่าเราต้องคุยกัน ผู้เป็นแม่หันมามองจ้องลูกชาย พร้อมดึงแขนจะพาลูกชายเดินเข้าบ้าน แต่ก็ต้องชะงักเมื่อหวังหมินเอ่ยขัด ผมก็มาที่นี่เพราะมีเรื่องจะคุยกับพวกคุณ เซียวลี่อินหันมามองด้วยความสงสัยว่าหวังหมินคิดจะทำอะไร จะไม่เปิดประตูให้ผมเข้าไปหน่อยเหรอ เซียวลี่อินกำลังจะเดินกลับมาที่ประตู แต่แม่ที่จับแขนเขาเอาไว้นั้น ดึงไม่ให้มาเปิดประตูทำให้หวังหมินต้องเอ่ยออกมาอีกประโยค หรือว่าจะให้ผมบุกเข้าไปล่ะ แม่มองหน้าหวังหมินอยู่ครู่หนึ่ง โอเมก้าอย่างเธอจะไปทำอะไรได้ หากอัลฟาหนุ่มบุกเข้าบ้านเธอจริงๆ ดังนั้นเธอจึงปล่อยมือออกจากแขนของเซียวลี่อิน ร่างบางเดินมาเปิดประตูให้หวังหมิน พร้อมกับเอ่ยบอก พ่อของผมเป็นโรคหัวใจ คุณช่วยรับปากผมได้ไหม ว่าจะไม่ทำให้พ่อตกใจ อืม เอ่ยจบก็เดินแทรกประตูที่เปิดออกเล็กน้อยเข้ามา นั่นคือคำรับปากของคุณหรือไง ร่างบางหันมาถาม พร้อมเดินตามร่างสูงที่เดินเข้าไปในบ้านของตน โดยไม่คิดเกรงใจกันเลย คนเป็นแม่มองตามลูกชาย ที่พยายามเดินไปดึงแขนของอัลฟาหนุ่ม ก่อนจะหันมามองประตูบ้านที่ยังไม่ได้ปิด เธอจึงรีบเดินไปปิดมัน และรีบตามลูกเข้าบ้านไป